ซอสมะเขือเทศโรซ่า บะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมโกแฮ เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก
ยังคงอยู่กับรายการชิงช้าสวรรค์เธียเตอร์นะคะณโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์แห่งนี้กับช่วงนี้เลยค่ะ ชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ เอาละค่ะวันนี้
รักทุกคน
โอ้โห คนดูเยอะนะคะวันนี้ค่ะไม่มีการแข่งขันใดๆทั้งสิ้นนะคะมีแต่ความพิเศษมามอบให้กับคุณผู้ชมรับรองว่าเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
ครับ
นี่ก็คืออีกหนึ่งความพิเศษนะคะมีชื่อตอนว่ามนต์ฮักเมืองเหนือเจ้านะคะ
ครับ นี
อื่
วันนี้นะคะมนต์ฮักเมืองเหนือคืออะไรก็คือวันนี้ทั้งรายการของเราเลยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นบทเพลงเหนือเหนือนะคะ
ม ค่ะ
สาวเหนือสวยไหม
สวย
สวยขาว
สวยขาวแล้ว
อิจฉา
เออ เราดำ
เหรอเหรอเหรอ
พูดจาไพเราะเพราะพริ้ง
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
น้องคนนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเป็นสาวเหนือนะคะตัวตัวเล็กๆเราสัมภาษณ์กันนะคะช่วง
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่แล้วนะคะเป็นสาวเหนือตัวเล็กๆหน้าตาอ่อนแอนเลยหน้าตาอ่อนแอน หุ่นอ่อนแอนเอ
หุ่นอ่อนแอนหน้าตา
ปากนิดจมูก
อ
จิ้มลิ้ม
ปากนิดจมูกหน่อย
หน่อย เอ
ค่ะ
นะคะแล้วมาร้องเพลงเหนือเหนือนะคะกับ
อ ครับ
ค่ะ
บทเพลงที่หวานหวานค่ะแววเสียงซึงค่ะพี่โน้ต
ครับผมจริงๆเพลงนี้ต้นฉบับเลยนะครับคุณแม่วงจันทร์ไพโรจน์ร้องไว้
อืม ค่ะ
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 ได้ดีมากผู้แต่งคือคุณสอสุวรรณทัศน์
โอ้โ
ค่ะ
คนนี้คือคือคนรุ่นเก่าๆจะทราบดีว่า
ห ค่ะ
อือหือ
ฝีมือฉกาจฉกรรจ์เหลือเกิน
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแต่เพลงนี้ก็คุ้นหูเป็นอย่างดีนะคะ
ถ้าคุณหูเนี่ยที่จุ๋ยได้ฟังเนี่ยก็จะมาสานต่อโดยคุณอรวีสัจจานนท์ซึ่งก็เป็นสาวเหนือเหมือนกันเห็น
ค่ะ อ่า
ครับ
ไหมคะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องมาฟังแล้วล่ะค่ะไปพบกับน้องหนิมเลยดีกว่านะคะแล้วคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะพบกับน้องหนิม
ผม
AF ค่ะกับบทเพลงแววเสียงซึงเจ้า
ใครหนอดีซึ้งให้ข้าเจ้าซึ้งสารสวงเอ๋ย ก่อนเอ่ยพี่เคยดีซึ้งสอนข้า เจ้าหัก ต่างหัวใจกัน ทุกวันประจักษ์ พะเยาป่าสักสลักเสียงซึ้งยังตรึงอุรา แววซึ้งคร่ำครวญให้ใจฮักหวนจริงหนอ ข้าเจ้าเฝ้ารอเฝ้าคอยฮักอายกลับมา บ่หูใจอายร้ายดังเขาว่า เสียแรงคอยท่าข้าเจ้าฮักจริงยิ่งกว่าสิ่งใด อายเอ๋ยบ่ห่อนเยือนฮักข้าเจ้า อายลืมพะเยาลำเนาพงไพร ลืมซึ้ง ยังหวานซ่านซึ้งสวงใน เสียงซึ้งแววมาครั้งใด ให้ข้าเจ้าหลั่งน้ำตา อายเอ๋ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า แล้วหนอ ลืมเย้าลืมหอเรือนฮักของอายอ่อนมา สิ้นฮัก ข้าเจ้า บ่เยือนเห็นหน้า บ่ได้เห็นว่าอายพี่นี้มาฮักร่วมดีดซึ้ง อายเอ๋ย บ่ห่อนเยือนฮักข้าเจ้า อายลืมพะเยาลำเนาพงไพร ลืมซึ้ง ยังหวานซ่านซึ้งสวงใน เสียงซึ้งแววมาครั้งใด ให้ข้าเจ้าหลั่งน้ำตา อายเอ๋ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า แล้วหนอ ลืมเเย้าลืมหอเรือนฮักของอ้ายอ่อนมา สิ้นฮัก ข้าเจ้า บ่เยือนเห็นหน้า บ่ได้เห็นว่าอายพี่นี้มา ฮักร่วมดีดซึ้ง
โอ้โหหวานมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ
สวัส้ดีค่ะ
สวัสดี
โอ้โ
สวัสดี
ค่ะน้องหนิม
ห
น้องๆค่ะ
เจ้า สวัสดีเจ้า
นิมเจ้า
สวัสดีเจ้า
โอ้
โอ้นี่ไงออนแอน
พี่น็อตตอนแรกส้มคิดว่าเพลงตีต้าติดตึง
คนละเพลงชื่อแววเสียงซึงเหมือนกัน
ชื่อเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เพลงนี้คือแม่วงจันทร์ไพโรจน์จริงๆแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
โอ
ใช่ ร้องมา
แนะนำตัวค่
้
ได้
ะสาวเหนือ
ตอนอายเอ้ยโอ้โหน่าสงสารจังถ้าผมเป็นอ้ายผมจ๋าว่าจะได
โอ้จะไหน
จะไหนที่อีสานใช่ไหมโอ้เอาเชิญเลยครับ
จะไหนอีสาน น้องหนิมแนะนำตัวค่ะ
ค่ะ
สวัสดีเจ้า น้องหนิมคนึงพิมพ์พรหมกรเจ้าหรือว่าน้องหนิม AF เจ้าเคยเป็นอดีตนักห้องของโรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคมจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า
โอ้โห แล้ววันนี้มาเยือนรายการ
หนูเป็นเดี๋ยว AF ที่ตะใดเจ้า
AF ห้า เจ้า
AF ห้าตอนนี้แปดแล้วเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างมาเยือนรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนึกถึงบรรยากาศตอนที่เคยมาแข่งกับเวียงป่าเป้าไหมคะ
นึกถึงค่ะ ตื่นเต้นเพราะเหมือนแบบบรรยากาศการประกวดกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั้นได้ยืนบนเวทีอีกครั้งมีวงดนตรีลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
จำได้ไหมคะน้องหนิมขาวว่ากี่ปีแล้ว
ประมาณห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้ว
เข้ามาอาจจะมาปีที่หนึ่งปีที่สอง
ปีที่หนึ่งหรือปีที่สองที่มาปีที่
ปีที่สองค่ะ
เข้าไปสองก็สี่ห้าปี
สอง ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่จบจากเวียงป่าเป้าแล้วเนี่ยตอนนี้หนูอยู่ชั้น
อยู่ปีสี่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
ปีสี่ มกรุงเทพ
มกรุงเทพอ่า
แล้วได้กลับไปที่บ้านไหมคะที่โรงเรียนไหม
ไปเยี่ยมน้องๆไหม
กลับไปค่ะ เวลากลับไปทุกทีก็เวลามีงานอย่างงานเกษียณก็
งานเกษียณของครูบาอาจารย์เนี่ยนะอ่า
ใช่ค่ะ ก็น้องๆก็จะมาเล่นดนตรีแล้วหนูก็ขึ้นไปร้องเพลง
งั้นแสดงว่าตอนนี้ที่โรงเรียนเวียงป่าเป้าเนี่ยก็ยังมีวงดนตรีอยู่
ค่ะ ยังมียังทำอยู่ค่ะ
อ้าวแล้วจะมีโอกาสได้มาเยือนรายการชิงช้าสวรรค์ไหมคะ
ก็หวังว่าอยากให้มานะคะ อยากจะเห็นน้องๆมาโชว์อีกสักครั้ง
ค่ะ
อ่า
หนึ่งในฐานะที่แบบเราเป็นรุ่นพี่เราก็อยากจะเห็น
อืม
รุ่นน้องประสบความสำเร็จ หรือว่ามีโอกาสได้แสดงความสามารถ
แล้วน้องๆอาจจะเจริญรอยตามรุ่นพี่ก็ได้แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปสู่วงการเพลงที่ใฝ่ฝันอย่างน้องหนิมเนี่ยก็ฝันว่าจะเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กๆที่เราพูดคุยกัน
อืม
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็สอนให้รำสอนให้ฟ้อน
ค่ะ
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 แล้วตัวเองก็ร้องเพลงจนโรงเรียนตั้งวงดนตรีให้อย่างที่เราคุยกันตอนต้น
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะเราเสนอตอนมนต์ฮักเมืองเหนือ
แล้วมีค่ะ ใช่ค่ะ
น้องหนิมเป็นสาวเหนือนะคะอยากให้น้องหนิมพูดเสน่ห์ของเพลงเหนือเนี่ย
เจ้า เสน่ห์ของเพลงเหนือ
หลงไหลมันตรงไหน
เอ่อเป็นเรื่องถ้าเรื่องของดนตรีเนี่ยดนตรีเหนือจะมีความอ่อนช้อยแล้วก็อ่อนหวานประกอบกับภาษาของเหนือของเหนือเรา
อือฮึ
ใช
เนี่ย มี่ความอ่อนหวานและไพเราะอยู่แล้ว
ค่ะ
พอบวกกันเป็นเพลงก็ลื่นไหลดุจสายน้ำปิง
โอ้โห
เออลื่นไหลดุจสายน้ำปิง
แล้ว
อยากฟังล่องแม่ปิงเอ
เอ
อ่า
อ
อ
ล่องปิงชื่อเพลงอะไร
ลอง
ลองแม่ปิงค่ะ
ล่องแม่
ลองแม่
ล่องแม่
ปิง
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 ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูง นกยุงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสโล ใจโซ เสียงพิน คู่กับ แดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง
โอ้โห
คน งามงามต้องงามอยู่บน
ยอดดอ
โอ้โห
ย
งามสูงไหม
งามสูงเหลือเกิน
ไม่แต่ว่าไม่มีเสน่ห์คือเขาเป็นคนเหนือแล้วเขาถ่ายทอดเป็นภาษาเหนือแล้วมันน่ารัก
ไม่จริงๆแล้วบทเพลงเหนือสมัยก่อนเนี่ยผมหลงไหลบทเพลงเหนือ
สำเนียงด้วย
ค่ะ
คือผม
หลงไหลบทเพลงหรือหลงไหลสาวเหนือเราอ่ะ
นั่นน่ะสิคะนั่นน่ะสิคะ
ฟังให้จบก่อนก่อนที่คุณยาติเรือทั้งกรอนคุณส้ม หมายถึงว่าผมหลงไหลเพลงทางเหนือ
ทำไมต้องอมยิ้ม
ผมหลงไหลเพลงทางเหนือนี่หมายถึงว่าหลงไหลของ โฟกซองคำเมืองคุณจรัญมโนเพชร
อ๋อ
อ๋อ
เป็นคนสร้างสรรค์กลิ่นอายของเพลงทางเหนือนอกจากจะเป็นเพลงอุ้ยคำก็ดี
อ่
ค่ะ
หรือหนุ่มมอเตอร์ไซค์
า มอเตอร์ไซค์
อ่านี่หนูก็ทันค่ะ
ก็ดีเลยอุ้ยคำเนี่ยเราฟังแล้วเลยเห็นบรรยากาศทางเหนือ
โอ
อุ้ย้คำคนแก่ท่าทางใจดี
เพลงตกใจ
อืม
ลูกผัวบ่มีเป็นที่เอ็นดูล้ำเมื่อแรงแดดอ่อนเมื่อแรงแดดอ่อนนี่มันแปลว่าอะไร
ผัวบ่มีเป็นดีเอ็นดูล้ำ เอ่อตอนเย็นแดดอ่อนๆเคยมาประจำอุ้ยคำไปไหน
ตอนเย็นบ่เห็นหุยอุ้ยคำเห็นพระ จำอุ้ยคำ อุ้ยปวดฟันจริงๆเลยผม โอ้ลองเพลงนี้ทีไรเนี่ยมันน่าหลงไหลไงสำเนียงน่ารัก
น่ารักน่ารักน่ารักสำเนียง
น่ารักจริงๆอ่ะวันนี้ค่ะได้มาเจอกับน้องๆทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ค่ะเป็นสุโขทัยด้วย
ค่ะ
เหนือมันกันเลย
ดีใจค่ะเพราะว่า
ส่วนตัวรู้จักไหมคะ
รู้จักดีค่ะ
รู้จักดี
อ่า
<laughs> เพราะว่า
ด้วยเพราะเป็นปีที่เขาได้แชมป์ of the champ นะ
ใช่ ปีที่หนูแข่งตอนนั้นทุ่งเสลี่ยมมีนักร้องนำคือเอ็ม
อ๋อน้องเอ็มตอนนี้ก็ไปเป็นนักร้องแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะก็ได้ได้มีโอกาสได้แข่งกับเขาด้วยแล้วก็ระหว่างที่แข่งเนี่ยเราจะวิ่งมาดูวงเขาเพราะว่าทุกโชว์ของเขาเขาทำให้เราตื่นเต้นตลอด
ครับ อ่
โอ้โ
ชอบดู
า
ห
มากแล้วก็ถือว่าแบบเป็นแฟนคลับเขาเวลาเขาไปประกวดอะไรก็ตามดูนะคะตามเชียร์
ครับ
อืม
อาจารย์เล็กอาจารย์เล็กคุมวง
ค่ะ
อืม
เก่งมากค่ะ
อืม
แล้ว
อาจารย์ค่ะ
รู้สึกยังไงคะวันนี้มาเป็นนักร้องแล้วก็บรรเลงโดยทุ่งเสลี่ยมแดนเซอร์โดยทุ่งเสลี่ยมอ้าว
นั่นน่ะสิ
อ่า
ดีใจไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกันก็ต้องขอบคุณอาจารย์แล้วก็น้องๆทุกๆคนนะคะที่ทำให้โชว์ของเราวันนี้สมบูรณ์แบบมากๆขอบคุณค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
น่ารักมาก
น่า
โอ
ค่ะ
รักค่ะ
้
น้องหนิมน่ารักขนาดนี้นะคะ ยังไม่ปล่อยให้กลับไปไหนแล้วค่ะ ช่วงหน้าเขามีเพลงน่ารักน่ารัก สนุกสนุกมาฝากเราแต่เป็นแบบเหนือเหนือ
เออ
อ่า
Nim เอ เอฟ เขามีเพลงของเขาแล้ว
ใช
อ้าว
อ่า
่
แต่จะเป็นเพลงอะไรต้องให้ติดตามใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ กับช่วงหน้านะคะ ชิงช้าสวรรค์เธียเตอร์ค่ะ